นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตตังดันตังสุขาวหัง ดันโตเตโถ มนุสเสสุ อิมัสสะธัมมาปริยายัสสะอโทสาทายัสมันเตหิสักกจังธัมโมโสสัพโพ ติ ถ้าพูดแค่นี้ ก็ไม่เข้าใจกันหรอก ยกแต่ภาษิตขึ้นแค่นี้แล้วก็ ไม่เข้าใจและก็ไม่รู้ความหมายอะไร ต้องอธิบายซะก่อน พวกเราก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ เรียนมามาก เพียงแต่ยกภาษิตขึ้นเฉยๆไม่ได้บรรลุแล้วพวกเราไม่ได้เข้าใจละ ต้องอธิบายซะก่อนเมื่อยซะก่อนเนี่ย อธิบายไปซะก่อน เอาละยังไงยังไงก็จะขอบอกเบื้องต้นไปก่อน เบื้องต้นที่กระทำมาแต่กี้นี้ มีการ สมาทานศีล หรือว่าประกาศปฏิญาณตนถึงพระไตรสรณคม ซะก่อน ผู้นับถือพุทธศาสนานี่จะต้องมีพระไตรสรณคมเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่กราบที่ไหว้ ไม่ได้ถือสิ่งอื่น มั่นซะก่อน นี่หลักการของครูบาอาจารย์ท่านประกาศพระศาสนาสมัยก่อนนะ ประกาศศาสนาสมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่สิงห์ มาท่านก็ยึดเอาพระรัตนตรัยนี่ละประกาศพระศาสนา เพราะว่าญาติโยมทั้งหลาย พากันนับถือ พูดผีปีศาจอาหักลักคุณมูตายาบาด ผีฝ่าผีแถนผีแน่นตาทองตีนจุ่มวลินทุ่มว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตัวเอง เข้าใจว่าของนั่นดีของนั่นประเสริฐจริงๆถือขังจริงๆด้วยนะ